ผู้ที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีศีล มีธรรมะอันงาม ยินดีในการให้ทาน ไม่ว่าจะอยู่หน้าที่ใด สมณพราหมณ์ทั้งหลายในทิศต่างๆ ย่อมกล่าวชื่นชมสรรเสริญ แม้เทวดาทั้งหลายก็กล่าวชื่นชมสรรเสริญครับ
ครับดังนั้นนะครับข้อความที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกับท่านพระอานนท์นะครับกล่าวถึงการฟุ้งไปนะครับของคุณความดีนะครับซึ่งทั้งเป็นไปทั้งตามลมทวนลมและทั้งตามลมและทวนลมด้วยนะครับดังนั้นนะครับการที่จะมีคุณความดีทั้งปวงนะครับตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงที่สุดนะครับก็จะกล่าวถึงการมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะครับก็คือพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะนะครับซึ่งในช่วงแรกนะครับก็ได้กล่าวถึงข้อความในพระสูตรสูตรหนึ่งนะครับชื่อว่าโลหิตจสูตรซึ่งโลหิตจพราหมณ์นะครับท่านก็เป็นผู้ที่มีความเห็นผิดเกิดขึ้นนะครับท่านก็มีความเห็นอย่างนี้นะครับว่า สมณะก็ดีพราหมณ์ก็ดีในโลกนี้ควรบรรลุกุศลธรรมครั้นบรรลุกุศลธรรมแล้วไม่ควรบอกผู้อื่นเพราะผู้อื่นจะทำอะไรให้แก่ผู้อื่นได้ อันนี้ก็คือเป็นผู้ที่นะครับมีความเห็นผิดนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านก็ได้ทราบเกียรติศัพท์ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าภายหลังก็มีโอกาสได้ฟังธรรมะจากพระองค์ซึ่งหลังจากที่ฟังพระธรรมแล้วนะครับ โลหิตจพราหมณ์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ บุรุษผู้หนึ่ง พึงฉวยผมบุรุษอีกผู้หนึ่งซึ่งกำลังจะตกไปสู่เหวคือนรกไว้ ฉุดให้ยืนอยู่บนบกฉันใดข้าพระองค์กำลังจะตกไปสู่เหวคือนรก พระโคดมผู้เจริญได้ยกขึ้นให้ยืนอยู่บนบกก็ฉันนั้นเหมือนกัน นะครับได้กล่าวแล้วก็กล่าวชื่นชมภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับซึ่งพระองค์นะครับได้ตรัส คติของผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิไว้สองอย่างนะครับก็คือ ในนรกแล้วก็ เป็น สัตว์เดรัจฉานนะครับนี่ก็เห็นถึงการที่ได้ฟังธรรมะแล้วมีโอกาสได้พ้นจากความเห็นผิดนะครับกราบท่านอาจารย์ครับดังนั้นการที่จะ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่จะพ้นจากทั้งความเห็นผิดและพ้นจากอกุศลธรรมทั้งปวงเนี่ยจะมีการเริ่มต้นอย่างไรครับท่านอาจารย์ครับที่จะให้พ้นจากความ เห็นผิดแล้วก็อกุศลธรรมทั้งหลายครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะก็ต้องเข้าใจพระธรรม
ครับ ดังนั้นการได้เข้าใจพระธรรมนะครับก็คือคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสนะครับแต่ว่าธรรมะก็ที่พระองค์ก็แสดงเป็นอันมากครับท่านอาจารย์ การที่จะ
ค่ะ
รู้นะครับแล้วก็เข้าใจว่า สิ่งใดที่จะเป็นควรที่จะเป็นเบื้องต้นในการที่จะรู้พระธรรมครับ
ค่ะก็คือเข้าใจความจริงแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความจริงของสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้
ครับ ดังนั้นแม้แต่แต่ละคำที่ไม่ว่าจะในที่ใดก็ต้องเป็นผู้ที่เริ่มต้นที่จะรู้จักแม้คำว่าธรรมะคืออะไรก่อน
ฟังเพื่อเข้าใจ
ครับ
ไม่อย่างนั้นจะฟังทำไม และถ้าไม่เข้าใจก็เหมือนไม่พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม
ก็ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่รู้จักพระองค์ครับท่านอาจารย์
ค่ะ
ครับดังนั้นนะครับการ ที่ทุกท่านได้ฟังธรรมนะครับก็เริ่ม ที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่จะเคารพในพระองค์ก็เพราะได้มีความรู้ความเข้าใจในพระธรรมนะครับที่พระองค์แสดงนะครับและในช่วงแรกนะครับการที่ได้สนทนาที่กล่าวถึง กลิ่นนะครับหรือว่าคันธะที่จะฟุ้งไปทั้งตามลมและทวนลมและทั้งสองอย่างนะครับเพราะว่าพระองค์ท่านพระนนท์ก็ ทูลถามพระองค์เกี่ยวกับเรื่องของ กลิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น จากรากไม้หอมนะครับแก่นไม้หอมหรือว่าดอกไม้หอมก็ตาม กลิ่นเหล่านั้นนะครับก็ ฟุ้งไปได้แค่ตามลมเท่านั้นไม่สามารถที่จะฟุ้งไปทวนลมได้เลยนะครับแต่ว่าคุณความดีทั้งปวงนะครับที่จะเริ่มต้นจากการมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะครับแล้วจะเป็นผู้ที่จะมีการเว้นจากปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารนะครับมุสาวาทแล้วการดื่มสุราเมรัยนะครับซึ่งก็เป็นคุณความดี แต่ท่านอาจารย์ครับการกล่าวถึงการที่จะเว้นจากทุจริตนะครับที่เป็นกายทุจริตอย่างเช่นปาณาติบาตนะครับก็ไม่ใช่เพียงแค่กล่าวถึงแต่ที่ท่านอาจารย์กล่าวว่าให้รู้จักธรรมะตั้งแต่คำแรกนะครับจน คำอื่นๆต่อไปด้วยดังนั้นการที่จะกล่าวว่าเพียงเว้นจากปาณาติบาตเนี่ย รู้ว่าการ ไปประทุษร้ายเบียดเบียนบุคคลอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะควรนะครับซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แต่การที่จะรู้จักธรรมะแล้วจะเว้นจาก ทุจริตอย่างเช่นปาณาติบาตเป็นต้นเนี่ยจะเว้นอย่างไรครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงให้เว้นจาก อกุศลธรรมเท่านั้นหรือเช่นปาณาติบาตเป็นต้น
ไม่ใช่เพียงแค่นั้นครับท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความเข้าใจในแต่ละคำที่พระองค์ได้ตรัสไว้แม้แต่คำว่าศีลหรือว่าเว้นจากศีล คืออะไร
ครับ
คำทุกคำนะคะ เหมือนกับฟังแล้วเข้าใจ แต่ถ้าจะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเข้าใจกว่านั้น ได้กลิ่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือยัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีกลิ่นไหมคะ
มีครับยิ่งใหญ่นะครับโดยคุณท่านก็
ฟุ้งไปถึงไหน กี่จักรวาล
ครับ
เทวดาและพรหม
ประมาณไม่ได้ครับคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ แล้วเราได้กลิ่นหรือเปล่าหรือเพียงแต่ศีลมีกี่ข้อถ้าศีลมีกี่ข้อก็คือว่าใครก็พูดได้
ครับ
เว้นได้แต่ไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า